สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพนิกาวานิชในไออาเซียน รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าอาเซียนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทาง Voice TV ช่อง 21 ค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่หลวงพระบางนะคะ และตามสัญญาค่ะ เก็บบรรยากาศการฉลองสงกรานต์ของที่นี่มาฝากคุณผู้ชมกันเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าสงกรานต์ที่หลวงพระบางนั้น ฉลองเหมือนหรือต่างจากที่เมืองไทยยังไงบ้างค่ะ หลวงพระบางเมืองมรดกโลก เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมตลอดกาลของนักท่องเที่ยวค่ะ ตั้งแต่ backpacker ไปจนถึงเศรษฐีชาวฝรั่งเศส ที่นิยมการท่องเที่ยวในประเทศอดีตอาณานิคม ต่างก็หลงใหลในความงามสงบของเมืองเล็กๆ ที่สามารถเดินลัดเลาะไปตามถนนซอกเล็กซอกน้อย ชมตึกโคโลเนียลเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะไว้เป็นอย่างดี ดื่มด่ำกับภาพชาวหลวงพระบางตื่นมาตักบาตรข้าวเหนียวแต่เช้ามืด แวะสำรวจวัดวาอารามเก่าแก่อย่างวัดเชียงทองและนั่งกินลมชมพระอาทิตย์ตกที่ริมฝั่งโขง แต่ความงามสงบทั้งหมดที่ว่ามานี้ไม่ใช่บรรยากาศของหลวงพระบางในช่วงสงกรานต์ค่ะ ใครที่เลือกมาเที่ยวเมืองหลวงพระบางในช่วงกลางเดือนเมษายน นอกจากจะต้องทำใจกับอากาศร้อนอบอ้าวเกือบ 40 องศา และแดดที่แผดเผาในช่วงกลางวัน ยังต้องเลิกหวังที่จะพบภาพความงามสงบของเมืองหลวงเก่าแห่งนี้ เพราะทุกถนนจะแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวพร้อมอาวุธครบมือ เป็นปืนฉีดน้ำสารพัดชนิด ไปจนถึงสายยาง ขันน้ำ แป้งมัน และสีสารพัดสีสำหรับสาดใส่คนที่เดินผ่านไปมาค่ะ แต่ใช่ว่าหลวงพระบางในช่วงสงกรานต์จะกลายเป็นสถานที่ไม่น่าเที่ยว ในทางตรงกันข้ามค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว สงกรานต์เป็นเทศกาลส่งท้ายก่อนจบช่วงไฮซีซั่นเข้าสู่ฤดูฝนที่อากาศไม่เป็นใจ และสำหรับชาวหลวงพระบางเอง นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของปี เป็นทั้งเวลาสำหรับการรวมญาติ สังสรรค์ในครอบครัว และการพักผ่อนท่องเที่ยว ซื้อข้าวของ รวมถึงยังเป็นงานบุญใหญ่ที่สุดประจำปีอีกด้วยค่ะ สงกรานต์หลวงพระบางจัดล่าช้ากว่าของไทยค่ะ งานจริงๆเริ่มตั้งแต่ 14 เมษายน ไปจนถึง 17 เมษายน ที่มีการแห่พระบาง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองลาว แต่กิจกรรมเกี่ยวกับสงกรานต์เริ่มจัดตั้งแต่ 10 เมษายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ เริ่มจากการจัดงานตลาดนัดที่ธาตุหลวง หรือสนามหลวงแห่งเมืองหลวงพระบาง งานนี้ไม่ต่างจากงานวัดระดับชาติของไทยค่ะ มีทั้งของกินของใช้ และเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวหลวงพระบางได้มาสนุกสนานจับจ่ายใช้สอยกันอย่างเต็มที่รับปีใหม่ลาว สังเกตดูแล้วของที่นี่กว่าครึ่งเป็นของจากประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า เครื่องใช้ไม้สอย ไปจนถึงอาหารขนมขบเคี้ยวนอกจากตลาดนัด ธาตุหลวงยังเป็นสถานที่จัดงานสำคัญที่สุดงานหนึ่งประจำสงกรานต์หลวงพระบาง นั่นก็คือการประกวดนางสังขาร หรือเทพีสงกรานต์นั่นเองค่ะ การประกวดระดับชาตินี้มีขึ้น 2 วัน คือวันที่ 12 และ 13 เมษายน วันแรกจะเป็นรอบคัดเลือก มีการแสดงฟ้อนรำและศิลปวัฒนธรรมของเหล่าผู้ประกวด ซึ่งปีนี้มีทั้งสิ้น 33 สาวงาม รวมถึงการโชว์ผู้เข้าประกวดในชุดต่างๆ ถึง 4 ชุด ตั้งแต่ชุดราตรี ชุดชาวเขา เผ่าม้ง ขมุ และชุดกีฬา ส่วนในวันสุดท้ายเป็นการประกาศผู้ได้รับคัดเลือกเป็นนางสังขารทั้ง 7 เข้าขบวนแห่ค่ะ ซึ่งปีนี้สุริวัลสาวงามเบอร์ 16 อายุเพียง 16 ปี ผู้มีดีกรีเป็นถึงลูกสาวของหัวหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวหลวงพระบาง เป็นผู้คว้าตำแหน่งนางสังขารอันดับ 1 ไปครอง และจะได้เข้าขบวนแห่นางสังขารอันยิ่งใหญ่ของหลวงพระบางค่ะ ตำแหน่งนางสังขารปีนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะคะว่ามีการใช้เส้นสาย เพราะสาวงามหมายเลข 8 ที่ได้รับรางวัลอันดับ 2 นั้น ถูกมองว่าสวยกว่า แต่เป็นลูกชาวบ้าน ไม่ใช่คนร่ำรวยจึงไม่ได้รับเลือก จะว่าไปแล้วทั้งสองสาวก็ถือได้ว่างามไม่แพ้กันจริงๆค่ะ นอกจากการประกวดนางสังขาร กิจกรรมอีกอย่างที่นักท่องเที่ยวและชาวหลวงพระบางให้ความสนใจกันมาก ก็คือการแห่ช้างในวันที่ 13 เมษายนขบวนแห่ช้างประกอบด้วยช้าง 4 เชือก ประดับประดาสวยงาม มีช้างนำเป็นช้างเผือกตัวเดียวที่เหลืออยู่ของลาวค่ะ ขบวนช้างเริ่มจากวัดใหม่สุวรรณภูมาราม ใกล้กับพระราชวังเดิมของเจ้ามหาชีวิตลาว แล้วเดินไปจนถึงวัดเชียงทอง วัดสำคัญที่สุดของหลวงพระบาง ระหว่างทางแน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่มาคอยให้อาหารช้าง เชื่อกันว่าถ้าช้างกินของใครแล้ว คนนั้นจะโชคดีไปตลอดทั้งปีค่ะ หลังจากงานแห่ช้างในวันที่ 14 เมษายน จึงถือเป็นวันเทศกาลสงกรานต์ของหลวงพระบางแบบจริงจังค่ะ ชาวลาวจะไม่มีใครทำงานในวันนี้ ทุกคนออกมาเที่ยวเล่นเดินลอลัด หรือตลาดนัดคนเดินที่เปิดเป็นพิเศษเฉพาะในวันที่ 14-15 เมษายนของทุกปีเท่านั้น บริเวณถนนหน้าวัดมหาธาตุหรือวัดธาตุน้อย ไปจนถึงธาตุหลวง หรือสนามหลวง หนึ่งในถนนเส้นสำคัญที่สุดของหลวงพระบาง ลอนลัดจะแตกต่างจากตลาดนัดที่ธาตุหลวงค่ะ ตรงที่เต็มไปด้วยของสำหรับทำบุญ หรือข้าวของเครื่องใช้ในวันสงกรานต์โดยเฉพาะ เช่นธง12 นักษัตร กรวยดอกไม้ธูปเทียนและหมากพลูสำหรับถวายพระ ไปจนถึงนก ปลาและแม้แต่ตัวตุ่นสำหรับซื้อไปปล่อยเพื่อทำบุญในช่วงปีใหม่ลาว นอกจากของทำบุญลอนลัดยังเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ เสื้อผ้าและของเล่นเด็ก เนื่องจากคนลาวถือว่าวันที่ 14 เมษายน เป็นวันเที่ยวและจับจ่ายใช้สอย ซื้อเสื้อผ้าข้าวของใหม่ๆเข้าบ้าน รวมถึงยังเป็นวันที่พ่อแม่มักตามใจ ซื้อของที่เด็กๆอยากได้ให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยค่ะ เสร็จจากการเดินลอนลัดในช่วงเช้า บ่ายวันที่ 14 เมษายน ชาวหลวงพระบางมีกิจกรรมสำคัญประจำปี ก็คือการตบท่าทราย หรือก่อเจดีย์ทรายที่ริมแม่น้ำโขง ปีนี้ดอนทรายที่ริมโขงน้ำท่วมค่ะ เนื่องจากการสร้างเขื่อนทำให้ปริมาณน้ำเปลี่ยนแปลงไป แต่ชาวลาวก็บ่ยั่น ข้ามไปตบท่าทรายกันที่ดอนทรายมงคล ฝั่งเมืองเชียงแมน ริมฝั่งโขงตรงข้ามกับเมืองหลวงพระบางค่ะการไปดอนทรายมงคลนั้นต้องนั่งเรือข้ามโขงไป กลายเป็นกิจกรรมสนุกสนานของเด็กและวัยรุ่นหนุ่มสาวไปเลยทีเดียวค่ะ การตบท่าทรายจะทำที่ตลิ่งริมโขง ซึ่งทรายเปียกน้ำพอประมาณจนสามารถก่อเป็นรูปร่างได้ แต่ไม่โดนน้ำซัดจนหายไป ทรายน้ำโขงที่ละเอียดเหมือนแป้ง จะถูกตกแต่งเป็นรูปเจดีย์ยอดแหลม ปักธูปเทียนโรยแป้งมันให้มีสีขาวบริสุทธิ์ตามด้วยการปักธง 12 นักษัตรและพระพุทธรูป เป็นอันจบกระบวนการตบท่าทรายเนื่องในวันปีใหม่ลาว เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปีค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเด็กๆที่มาตบทาสจะไม่ได้สนใจความเป็นสิริมงคลเท่ากับความสนุกสนานในการเล่นทรายท่ามกลางสายน้ำโขงที่ไหลเย็นชื่นใจ โดยไม่หวั่นภัยแดดและอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียส นอกจากการทำบุญ ตบทาสดูแห่ตามประเพณีแล้ว สงกรานต์หลวงพระบางก็เหมือนสงกรานต์ทั่วโลกค่ะ มีการเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน การสาดน้ำเริ่มตั้งแต่ 10 เมษายนเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่เป็นฝรั่งนักท่องเที่ยว ชาวลาวจะเริ่มเล่นน้ำกันจริงๆ ตั้งแต่ 14 ไปจนถึง 16 เมษายน และใครที่คิดว่าหลวงพระบางยังอนุรักษ์ประเพณีเล่นน้ำแบบโบราณโบราณ ขอบอกเลยค่ะว่าคุณคิดผิดเพราะแม้ชาวหลวงพระบางจะยังอนุรักษ์งานตบท่าทราย ทำบุญสรงน้ำพระปีใหม่ไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แต่สำหรับการเล่นน้ำ ชาวลาวรับวัฒนธรรมจากไทยมาเต็มๆ มีทั้งการตั้งแก๊งเล่นน้ำ แป้งและสีตามริมถนนเลียบแม่น้ำโขง และการขึ้นรถตระเวนสาดน้ำทั่วทั้งเมือง ปืนฉีดน้ำนานาชนิดก็มีให้เห็นไม่แพ้ที่ตรอกข้าวสารหรือสีลมเรียกว่าการเล่นน้ำแบบสะใจ ผสมกับการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นให้เดินไปควบคู่กัน กลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้สงกรานต์หลวงพระบาง ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จากทั่วทุกมุมโลก
Because Luang Prabang is the place to be, and all the other backpackers are in Luang Prabang, and we squirt people in Luang Prabang, and that's why we're here.
คือจริงๆแล้วก็มาฉลองสงกรานต์เนี่ยนอกจากที่บ้านเราคือเมืองไทยก็มาประเทศรอบๆข้างเพื่อนบ้านเนี่ยได้นะฮะซึ่งจริงๆประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชาเนี่ยจริงๆก็มีวัฒนธรรมการฉลองสงกรานต์เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมาหลวงพระบางก็จะเห็นได้เลยว่า เราเข้าใจกันได้ดีเพราะว่าภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาที่เขาสื่อสารกันเข้าใจง่ายและคือเวลาเรามาฉลองสงกรานต์ที่หลวงพระบางเนี่ยฮะก็จะเข้าใจความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมกันได้ทำให้สนิทใจแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจว่าที่เขาทำเนี่ยมันมีความหมายยังไงเพราะมันคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมบ้านเราแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาเซียน Index จับประเด็นเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในอาเซียน เราจะไปคุยกับนักธุรกิจลาวถึงการทำธุรกิจท่องเที่ยวที่นี่กันค่ะ กลับมาสู่ช่วงอาเซียน Index จากประเด็นเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในอาเซียนนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปคุยกับนักธุรกิจลาวในหลวงพระบางกันค่ะ ดูกันนะคะว่าธุรกิจท่องเที่ยวที่นี่มีความเชื่อมโยงกับธุรกิจในไทยยังไงบ้างค่ะ แม้ว่าลาวจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก และประชาชนส่วนใหญ่ก็มีวิถีชีวิตพอเพียงอยู่ในภาคเกษตรกรรม ทำไร่ไถนา ปลูกผักและจับปลา แต่สำหรับที่หลวงพระบาง เมืองมรดกโลก แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่สุดของลาว ที่นี่ถือเป็นคุ้มเงินคุ้มทองของผู้ที่ต้องการมาแสวงหาโอกาสทางธุรกิจ โดยเฉพาะในด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือชาวต่างชาติ พิสมัยจันทวงศ์เจ้าของโรงแรมวิลล่าเลอตำตำถือเป็นหนึ่งในนักธุรกิจรุ่นแรกๆที่มาลงหลักปักฐานในหลวงพระบางตั้งแต่เมื่อกว่า 10 ปีที่แล้ว สร้างเนื้อสร้างตัวจากเงินลงทุนเพียง 500,000 บาท จนกลายเป็นเจ้าของกิจการทั้งโรงแรม ร้านอาหาร และสนามไดรฟ์กอล์ฟ โดยเฉพาะร้านอาหารระเบียงลม ที่โดดเด่นทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ที่เป็นตึกไปรษณีย์เก่าสมัยอาณานิคม และยังโด่งดังด้านเมนูอาหาร ที่เสิร์ฟทั้งอาหารลาว อาหารไทย และอาหารฝรั่งเศส รวมถึงพิซซ่าสไตล์ฝรั่งเศสที่อบจากเตาฟืนแบบโบราณ อาหารที่เจ้าของร้านภูมิใจนำเสนอ พร้อมการันตีว่าอร่อยเหมือนกินที่ฝรั่งเศส คุณพิสมัยมีธุรกิจอะไรบ้างคะในหลวงพระบางตอนนี้
ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็มี บ้านพักวิลล่าเลอตำๆอยู่บ้านหัวเซียง
ค่ะ
แล้วก็ อีกหลังหนึ่งคือใช้ชื่อวิลล่าหลวงโชคชัยอยู่ที่บ้านอภัย แล้วก็มีร้านอาหารระเบียงลมที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสนามไดกอล์ฟอยู่ที่ตาดนาเดือย มีเนื้อที่อยู่ประมาณ9 เฮกตาร์ค่ะที่ตาดนาเดือย
อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่กับนักท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
ค่ะมาเริ่มธุรกิจที่หลวงพระบางนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็คือตอนแรกเมื่อปีพ.ศ. 2000 นะคะ ประมาณ 2000 พอดีมีน้องชายเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เปิดร้านอาหารอยู่สวรรณเขตนะคะ ทีนี้เขาน้องชายเขามีเครื่องล้างอัดรูปอะค่ะ มันเหลือ <laughs> เขาเลยบอกพี่ขึ้นหลวงพระบางดีกว่า เพราะว่าหลวงพระบางเป็นเมืองท่องเที่ยว เมืองมรดก มันจะ work เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วพี่ก็หาเงินทางนี้ได้ หากินทางนี้ได้ พี่ก็มีทุนมาแค่ น้องชายให้เครื่องล้างอัดรูปมา แล้วก็พี่ก็เซ้งกิจการอยู่ที่สวรรณเขตนั้น ได้เงินมาประมาณ 500,000 บาทนี่แหละ แล้วก็มาเช่าที่เช่าบ้านอยู่แถวบ้านเจ๊กบ้านจุมคองปัจจุบันนี้นะคะ เขาเรียกว่าบ้านเจ๊กสมัยเก่าอะค่ะ ของหลวงพระบางเป็นอยู่ใจกลางเมืองหลวงเลย เลยพระราชวังไปหน่อยนึงก็เปิดร้านโกดักเอ็กเพรสอยู่ที่นั่น แล้วก็ พอร้านอยู่ตัว สักปีหนึ่ง2 ปีแล้วแฟนเขาไม่ชอบเท่าไหร่แต่เขาให้พี่ทำแล้วเขาก็เองเขาก็ไปทำ เขาก็แยกตัวออกไปทำ บ้านพักกับร้านอาหาร ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็จ้างคน ทำงานให้แล้วก็ ค่อยๆขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะที่หลวงพระบางก็มีบ้านพักเกสต์เฮาส์โรงแรมร้านอาหารนี่เยอะมากทำยังไงถึงเราถึงอยู่ได้คะในที่ที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้
คืออันนี้ ก็คือแบบว่าอย่างธุรกิจทุกอย่างนะคะ คือเราก็ต้องแบบ ทำอะไรก็ต้องใช้ความขยันประหยัดอดทน แล้วก็ความจริงใจให้กับลูกค้า ก็จะอยู่รอดค่ะ
ค่ะมีนักท่องเที่ยวที่มานี่เป็นคนไทยหรือว่าฝรั่งต่างชาติมีกลุ่มไหนมากเป็นพิเศษไหมคะ
คืออย่างช่วงก่อนๆนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่ง หรือว่า ยุโรปเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มีคนไทย เข้ามาเยอะ แล้วก็คนจีนเยอะมาก
ค่ะ
คนจีนก็เข้ามาเยอะอย่างตรุษจีนปีนี้นะคะ ทั้งเมืองเป็นคนจีนหมดเลย
อื
<laughs> ส่วนใหญ่
ม ค่ะ
คนจีนเข้ามาเยอะมาก
ทำธุรกิจท่องเที่ยวที่นี่นี่ มีเครือข่ายกับบริษัททัวร์ในไทยหรือในต่างประเทศไหมคะที่ช่วยเราหาลูกค้า
อ๋อเมื่อก่อนไม่มีค่ะแต่ปัจจุบันนี้มีได้เซ็นสัญญากับ Booking.com กับ Agoda สองแห่งสองที่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นบริษัททัวร์ของไทยนี่มีมาเป็น partner อะไรกันบ้างยัง
ยังค่ะยังไม่มีเลยค่ะถ้ามีใครสนใจก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาไทยนี่ก็เยอะใช่ไหมคะถือว่าเป็นกลุ่มที่พึ่งพาได้
ค่ะ ค่ะก็เยอะค่ะ
อืมแล้วมีคนไทยมาทำธุรกิจที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะเยอะมากค่ะ
เป็นธุรกิจอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านพักโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารก็มีนะคะ แล้วก็มีร้านนวดร้านอะไรนี่ก็นวดสปาอะไรเงี้ยก็มีคนไทยมาทำเยอะค่ะ
ค่ะที่หลวงพระบางนี่คนต่างชาติมาทำธุรกิจง่ายหรือยากยังไงคะ
คิดว่าคงไม่ยากนะคะคิดว่าง่ายค่ะง่ายไม่ยาก
เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรไม่มีปัญหา
ไม่ค่ะไม่มีปัญหาอะไร
สำหรับคนไทยที่ยังอยากจะมาทำธุรกิจที่หลวงพระบางอยู่คุณพี่สมัยคิดว่ายังมีช่องว่างช่องทางเหลืออยู่ไหมคะหรือว่ามันค่อนข้างเต็มแล้วตอนนี้
ไม่เต็มอะค่ะยังมีช่องว่างอีกเยอะเยอะมากเลย
ค่ะ
<laughs> ถ้าสนใจก็เชิญถ้ามีอะไรให้แนะนำได้ก็จะแนะนำให้
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าอาเซียนอินทัชสีสันจากประเทศเพื่อนบ้านของเราในไออาเซียน จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักอีกมิติหนึ่งของหลวงพระบาง ที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว แต่ว่าเป็นเมืองหลวงเก่าที่อุดมไปด้วยวิถีชีวิตแบบท้องถิ่นค่ะ กลับมาสู่ช่วงอาเซียนอินทัชสีสันจากประเทศเพื่อนบ้านของเราในไออาเซียนค่ะ ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินกาดเช้าหลวงพระบาง หรือว่าตลาดเช้าหลวงพระบาง ที่นี่เป็นที่ที่คุณจะได้พบเห็นวิถีชีวิตของชาวหลวงพระบางจริงๆ ที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวค่ะ กาดเช้าหลวงพระบางเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของเมืองหลวงพระบางค่ะ ตั้งอยู่กลางเมืองใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างวัดเชียงทอง และพิพิธภัณฑ์หลวงพระบาง แถมยังใกล้จุดตักบาตรใหญ่ของเมืองอีกด้วย เรียกว่าทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้ว ก็เดินตลาดต่อได้ทันทีค่ะ ตลาดที่นี่ปิดตั้งแต่ตี 5และจะซื้อขายกันคึกคักจนถึงช่วงใกล้เที่ยง เดี๋ยวนี้กาดซ้าวเริ่มมีของขายนักท่องเที่ยวมาวางในตลาดบ้างแล้ว เช่นผ้าซิ่น ผ้าพันคอ กระเป๋า ของที่ระลึก รวมถึงของฝากยอดนิยมอย่างไข่แผ่น สาหร่ายแม่น้ำโขงตากแห้ง แต่ของส่วนใหญ่ยังคงเน้นขายคนพื้นที่ และเน้นหนักไปทางของกินของใช้ในครัวเรือนค่ะ บรรยากาศที่กาดซ้าวแห่งนี้อาจจะคึกคักมีสีสันไม่แตกต่างจากตลาดสดในต่างจังหวัดบ้านเรานัก แต่ถ้าดูดีๆแล้วจะพบค่ะว่ามีหลายอย่างที่ไม่ได้หาซื้อง่ายๆในเมืองไทย อย่างเช่นขี้ใต้ ฟืนต่างขนาด น้ำตาลอ้อยก้อนใหญ่ หมากแห้ง หรือปลาแม่น้ำตัวใหญ่สดๆจากน้ำโขงและน้ำคานอย่างปลากด ปลากราย ปลากระทิง ปลาเนื้ออ่อน หรือแม้แต่ปลากดคังน้ำหนักหลายสิบกิโลก็มีขายเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีของป่าอย่างกล้วยไม้ เฟิร์น สมุนไพร รังผึ้งและน้ำผึ้ง แต่ก่อนแม้แต่สัตว์ป่าอย่างเก้ง กวางและตัวนิ่มก็มีมาขายในตลาดค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ทางการลาวสั่งห้าม เพื่อป้องกันการลักลอบล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย นอกจากของสดที่กาดเซ้าแห่งนี้ยังมีอาหารเช้าสารพัดเมนูให้เลือกกิน ตั้งแต่ข้าวจี่หรือข้าวเหนียวชุบไข่ปิ้ง ข้าวจี่จื้นหรือข้าวเหนียวชุบไข่ทอด กินกับเนื้อเค็มทอด ไปจนถึงอาหารหนักๆอย่างข้าวปุ้น หรือขนมจีน ที่นี่ไม่ได้กินขนมจีนน้ำยาเหมือนไทยนะคะ แต่จะแบ่งเป็นข้าวปุ้นน้ำแจ่ว หรือขนมจีนราดน้ำซุปใส ใส่เครื่องในวัวและผักชีลาว ผักชีไทย รวมถึงสมุนไพรพื้นบ้านนานาชนิด และข้าวปุ้นน้ำพริก ขนมจีนราดน้ำแกงกะทิรสเข้มข้น นอกจากนี้ยังมีข้าวซอยที่รสชาติแตกต่างจากข้าวซอยของไทยอย่างสิ้นเชิงค่ะ ข้าวซอยที่นี่ใช้เส้นใหญ่ที่ซอยเป็นเส้นเล็กแคบกว่าเส้นใหญ่ของเมืองไทย ราดน้ำแกงที่ใส่หมูสับและมะเขือเทศ รสชาติคล้ายขนมจีนน้ำเงี้ยวของเมืองเหนือบ้านเราค่ะ นอกจากอาหารลาวแท้ๆอย่างข้าวปุ้น อาหารเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งเมนูฮิตของที่นี่ อย่างปอเปี๊ยะสดเจ้านี้เป็นอาหารเวียดนามสูตรดัดแปลง ใส่ขนมจีนแทนเส้นหมี่ แถมยังมีผักพื้นบ้านนานาชนิดสอดไส้ปอเปี๊ยะอีกด้วยค่ะ ส่วนนี้คือร้านปากหม้อเจ้าดังของเมืองหลวงพระบางค่ะ ทั้งเมืองมีขายอยู่ไม่กี่แห่งเท่านั้น และเจ้านี้ถือว่าอร่อยที่สุด แป้งปากหม้อทำจากข้าวเจ้า นุ่มนิ่มละมุนลิ้นเข้ากับน้ำจิ้มรสชาติเค็มหวาน ปากหม้อที่นี่มีให้เลือกแบบใส่ไข่และไม่ใส่ไข่ อร่อยคนละแบบค่ะ ใครที่มาหลวงพระบางแล้วเบื่อกับการเดินชมวัดวาอาราม หรืออยากหลีกหนีอาหารฝรั่งที่ถนนคนเดิน ลองมาที่กาดซ้าวหลวงพระบาง นอกจากจะได้กินของอร่อยราคาไม่แพงแล้ว ยังได้ลิ้มรสชาติอาหารพื้นบ้านแท้ๆที่อร่อยขึ้นอีกมาก ด้วยมิตรภาพของพ่อค้าแม่ขายที่นี่ ปิดท้ายรายการวันนี้กันด้วยภาษาอาเซียนศัพท์น่ารู้ในภาษาเพื่อนบ้านของเราค่ะสัปดาห์นี้ไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันสงกรานต์ในภาษาลาวค่ะ พูดถึงสงกรานต์ไม่มีชาวลาวที่ไหนไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วคำว่าสงกรานต์ไม่มีในพจนานุกรมภาษาลาวเล่มไหนๆค่ะเพราะเทศกาลปีใหม่ลาวหรือที่ชาวไทยเรียกว่าสงกรานต์นั้นชาวลาวเรียกว่างานบุญเดือน5หรือเทศกาลบุญเดือน5หมายถึงการทำบุญใหญ่ประจำปีในเดือน5ตามปฏิทินไทยและลาวนั่นก็คือเดือนเมษายน อีกคำที่มีความสำคัญในงานบุญเดือน5ของลาวก็คือนางสังขารหรือเทพีสงกรานต์นั่นเองคำว่าสังขารหมายถึงจากราศีหรือปีที่เปลี่ยนผ่านตามตำนานนางสังขารเป็นลูกสาวทั้ง7ของท้าวกบิลพรหมต้นกำเนิดวันสงกรานต์นางสังขารจึงเป็นเสมือนตัวแทนของวันคืนที่ล่วงผ่านไปนั่นเอง สำหรับภาษาลาวส่งท้ายสงกรานต์หรือบุญเดือน5ปีนี้คงจะเป็นคำอื่นไปไม่ได้ค่ะนอกจากโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ไทยและลาว คุณผู้ชมคะหลวงพระบางอาจจะเป็นเมืองที่คนพูดถึงมากจนคุณคิดว่าไม่มีอะไรให้น่าค้นหาอีกต่อไปแล้วแต่ถ้าได้มาเยือนเมืองแห่งนี้จริงๆคุณจะพบค่ะว่าแค่ได้ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่พระธาตุภูสีหรืออาทิตย์อัสดงที่ริมแม่น้ำโขงก็คุ้มค่าแล้วค่ะกับการมาเยือนหลวงพระบางแห่งนี้ดิฉันพนิกาวานิชพร้อมไออาเซียนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ